ว้ายตัวนี้แม่จ้อย ตัวนี้ใหญ่ดี เอ้ยงามงามอุ้ยสวยสวย จบจบจบนั่น อ้าย เอ้ยงามงามงาม อุ้ยตัวนี้ก็งาม สวยสวยสวย ว้ายตัวนี้แม่จ้อย ตัวนี้ใหญ่ดี โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ สวยสวยเลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้งามงามงามพี่น้อง เอาเก็บเก็บเลยเอา ปัดตัวดับปึ๊ดเลยตัวนี้ สวย สวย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  สวยสวยสวย เฮ้ยงามพี่น้องงาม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  พอแล้วพอแล้ว โอ้ยงามงามตัวนี้สวย ใส่ใหญ่อุ้ยนี่เสียดายเอาไหมไหม หลุดหลุดพี่น้องหลุด โอ้ยงาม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 สวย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  เก็บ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 
ก็ต้องหลุดเถอะ
เก็บหลุดเนาะ โอ้โห
ลงบ่
ลงลงลง ลงอยู่ลงอยู่ ดึงเอาดึงเอาพี่น้องสุดยอดเลยมือเสียจอยไป อุ้ยติดแล้วแต่ พี่น้อง สวยสวย เก็บ พี่น้องพี่น้องหมานคักหมานคัก เบิ่งดีคักพี่น้อง ไม้นี่งามคักปลากระไหล สุดยอด หาอยู่หากินหมานสุดๆเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อย
หมามันโอ้โหตัวนี้ดี
เอาเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยโอ้ปลาขึ้นว่ะปลา
โอ้ยโอ้ยหมามันขนแมว
โอ้ยหมา เอาออกพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว โอ้ยงาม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  เก็บ ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง โอ้ยสวยสวย จบจบจบนั่น อ้าย เอ้ยงาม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 พี่น้อง เอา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 หลุดเลย สวยคือเก่าพี่น้องสวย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 
นี่ดอก ของปลามันบ่รู้ดอก
เก็บ ระวัง อ่า หมานี่ลีหมานี่ลีมื้อนี้
มาดิ
เอาอยู่หมองนี้กับพ่อแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาพ่อมองแล้วว้าว อุ้ย หลุด หาอยู่หากิน ทกปลา ตกปลา หยกปลาช่อนในนาข้าว ถือว่าหมานพี่น้อง ปลาหลายอีหลี ฝนตกเศร้าไหม สุดยอดเลยมื้อนี้ ดึงเอาดึงเอาอยู่พี่น้อง มีปลาพอกินปะ มีปลาอยู่พอกินเยอะ ว้าย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัวงามตัวงาม ตัวงามตัวงาม น้องพี่น้อง หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว น้ำไหลพี่น้อง มองได้ไม่น้ำไหลล่ะมองหันแล้วมีปลาพี่น้อง ตัวใหญ่ว้ายตัวใหญ่ตัวโอ้ระวังระวังนี่ไปนี่ไปไหลพี่น้อง หลุดไม่สำคัญเนี่ยปลาตื้นปลาตื้น โอ้ยตัวนี้ก็งาม สวยสวยสวย สวยสวย เก็บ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  ไม้ที่สองแล้วน้องสองเก็บ สุดยอดสุดยอด งามครับงามครับ โอ้ยเก็บเลยบัดนี้
ฝนตกไปห้องบ่ตก
สวยสวยสวยพี่น้องสวยสวยสวย มาแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว เก็บแล้วเก็บแล้ว บอกพ่อใหญ่ดุลพี่น้อง โอ้พ่อใหญ่ดุล
บ่แล่นข้ามถนนเป็นบ่มบ่มอยู่
ปลาหลายอยู่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปปอนในห้องยังบ่นี่กิน
นี่ล่ะตายไปนี่ตายไปขึ้นอยู่ตั้งฝุ่นลงไปฝุ่น
ปลาขึ้นหนักแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ปลาเสียงสวบว่าซั่น
ปลาโท พ่อใหญ่ดุลวันนี้แม่หนักพี่น้อง เฮ้ยหนักทุกคนว่ะ อ๋อลูกตีโอเคเด้ค่อยๆเปิด
ผมว่าตา
ปลาตัวใหญ่ตัวนี้
จริงได้
ขอโทษพันได้ตัวใหญ่
นี่อะไรกันหรือไม่นี่
โอ้งามอยู่พี่น้องงามงามตัวใหญ่ก็ได้ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เขาก็ยางบ่มีสิ่งเขาว่า
โอ้โหพี่น้อง ป้าเขาไปยีดุนพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ อึ๊บ รอรอรอถูกอยู่รอถูกอยู่
ก็ว่ามันปลาหน่อยกินไป้แล้ว
โอ แต่ละคนเซียนจอยเลยพี่น้อง
กูสิไม่แห้งไม่แห้ง
เอ้ยเบิ่งเด้อ
โค้งโล่งว่า
ปลาปลางามงามมื้อนี้งามปลา
ดีด
งามเลยเนาะ
เอ็ดดีดดีดปึ้งเอ้
งามงามมื้อนี้ปลาตัวงาม
ยผมไม่เสียดาย
เอาเอา
ฝนฝนตกบ้านเฮาบ่จะว่าไปดู
เลย ฮะ
ฝนตกบ้านเฮาหมอ
เอาเซียนจอยกับเซียนดุลสูสีกัน
ว่าฝนตกบ้านเฮาเด้
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ถือว่าหมานทุกคนละมื้อนี้ พอเช็คกับกระช่างพอยี่ดุลกับโอเคอยู่ กระช่างเซียนจอยกับสุดยอด ดึงเอาดึงเอาพี่น้อง เอาผลงาน เซียนจอยพี่น้อง ตัวไหนตัวไหน สี่สี่จุดห้า
อืมนั่น
สี่โล
นี่กระช่างโลกระช่างโลนึง
สี่โลครึ่ง กระช่างโลหนึ่ง สี่โลครึ่งเป็นสามโลครึ่ง ปลาทอหมานพี่น้อง สามกิโลครึ่งปลามือนี่ เซียนจอย
แรงที่พอดี
โอ้ผลงานพญาดุลพูดพูด
ลงไปอีกลงไปอีกเฮ้ยฝากลงไปอีกแหงมีแต่บัก
ปลาเอเล่อุ้ยตัวนี้ไงวะ เมียบังเนี่ย
บักไส้นี่ล่ะหลายหลายตอนนั้นเออเสียงสวบผู้ว่า
ปลามือไหนใส่ไงใส่ไง
ปอบตางามงาม
เอ
เว้ยดอก
มันลอยจากหลุมเอา
อเอาเอาสั่งมึงกันนะยกขึ้นแล้วพี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กิโลครึ่ง ห้าโล ห้าโล
โอ้ห้าโล เอากระช่างออกโลหนึ่งเป็นสี่โล พาดโถฝีมือแถวมือนี้ไหม พ่อใหญ่ดุลนะ โอ้จักโลนี่
โอ้
หกโล
แปดเจ็ดละหกโลแปด
ฮะ
หกโลแปด
กระสร้างหักกระสร้างไว้น้ำ
อ๋อหกโลแปด
ก็สร้างโลหนึ่ง
เจ็ดโลโอ้หลายๆคือเก่า
ก็ซ้ำเก่าละ
ไปเขียนหลายๆคือเก่า
โอ้โหขึ้นไปครับ
โอ้ฝีมือฝีมือ อ๋อกลับบ้านแล้วพี่น้อง
หัวนายหัวพี่บ้า
แคมเพื่อเก่ามาสองมือแล้วแคม พอใหญ่แกะ